ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ตื่นเสาร์มาวันที่เช้าเป็นเสาร์ของวันเสาร์ เมื่อคืนนี่เป็นวันพระพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่เคยฝันลักษณะนี้ฝันว่าเจ้าของตาย ก็เลยสิมาบอกสู่พี่น้องฟังแล้วจะ บางครั้งวันนี้มันเป็นอาจอาจเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกันยาก็ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เลยจะมาบอกสู่ฟัง บ่ใกล้ฝันลักษณะนั้นนี่ตั้งแต่พี่น้องฝัน ตื่นเจ้าของ ย่านเจ้าของ ย่านมันย่านมันเป็นจริง คือว่าสั่นพี่น้อง เอฟ ซี ย้อน ก็คือ หมู่บ้านนี่ <coughs> ตรวจหลายๆพี่น้องมันยังเศร้าอยู่ มันเฮาก็นอนเฮาก็ตื่น บ่ได้ออกจากบ้านพี่น้องก็เลยบอกสู่พี่น้องฟังซะก่อนออกไปยัน แก้ก็แก้อยู่นี่นะพี่น้องบ่อยากไปแก้หม้องอื่นแก้ความฝัน ก็เลยฝันว่าจังซี่พี่น้อง ฝันว่าเจ้าของนั่นตาย ฝันว่าเจ้าของนั่นตายพี่น้อง เขาจัดเมียนสิ่งเมียนของกันตึงตังตึงตังพี่น้อง เอฟ ซี เขามีทั้งแม่บ้านกับเมียนสิ่งเมียนของทั้งผู้ตูดกระโลงกระตูด ผู้เมียน <coughs> กลางเต้นกับกลาง มันละเป็นตาย้านนะพี่น้องในความฝันน่ะ แนมเบิ่งผู้อยู่ในโลงแม่นเจ้าของ แนมเบิ่งรูปก็แม่นเจ้าของ มันเลยเกิดตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยเอ้ยอยากบอกเป็นสู่พี่น้องฟังเนาะแต่มันเป็นแนวทางไหนๆก็ ก็เลยมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดีก็เลยสิมาโซเลครับพี่น้อง เอฟ ซี ซะเด้ บัดนี้ก็บ่ทันได้ลุกออกจากบ่อนเลยพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ตาตูบตาโปย้อนมันไห้หลายเมื่อคืนน่ะไห้ว่าเจ้าของตาย ย้อน บัดนี้อั่น ลักษณะการฝันพี่น้อง เขาน่ะเมียนสิ่งเมียนของตึงตังตึงตังเก็บของคล้ายๆว่าเอางานจัดงานศพทำก็คือเขาจะจัดกันนั่นแหละพี่น้องคือเมียนสิ่งเมียนของบ้านเมียนเตรียมกระตูดกระโลงกระเล่งเบิ่งซั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แนมเบิ่งในโลงนั่นแม่นเจ้าของนอนอยู่ในโลง ก็เลยไปยืนเบิ่งรูป ยืนเบิ่งรูปเจ้าของ กูเนาะมีหยังมาตายไวตายไวซะเนาะ ในความฝันน่ะ จั่งใดมาตายกูตายญ้อนหยังอยากรู้ว่าเจ้าของตายญ้อนหยังนะพี่น้องสิถามว่าข้อยตายญ้อนหยังงวกไปหาผู้ใดเขาเจ้าก็บ่เว้านำเราจั่งซี้นะพี่น้อง มันเลยเกิดเป็นความย้าน ย้านเจ้าของตาย ในความฝันพี่น้อง วันนี้ แนมเบิ่งแม่บ้าน แม่บ้านก็บ่เว้านำ เขาเจ้าก็เมียนสิ่ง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 เมียนของกันอยู่บ้านเลขที่แล้วพี่น้องเนี่ย มันมันมีช็อตเด็ดอยู่คือคือน้องเชื่อมันเป็นแนวทาง ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยบอกสู่พี่น้องฟังเลย บ้านเลขที่สองแปดเจ็ด แปดเจ็ดมาอีกแล้วบอกพี่น้อง บ้านเลขที่สองแปดเจ็ด ทั้งอันเขาเจ้ากลางเต็นท์ กางเต็นท์กันออกไปฮอดถนนไปเลยพี่น้อง ฮอดถนนเพราะบ้านแอดอยู่หน้าวัดเนาะมันก็คล้ายมัน <coughs> ความฝันที่เป็นจริงนะพี่น้อง มันความฝันที่เป็นจริง ในความฝันลักษณะความฝันบ้านกับบ้านหลังนี้ล่ะ บ้านกับบ้านหลังนี้ล่ะที่เขาเมียนสิ่งเมียนของกัน เมียนของกันตึงตังตึงตังพอเตรียมกระโล่งตูดกระโล่งกันเขามุมเขาแจกับเมียน ตูดเจ้าของ มาแน่มึงรูปเจ้าของกับแม่นเจ้าของ ให้พี่น้องในความฝันนะ ให้มันขึ้นเนี่ยให้ ย้อนว่าจะจ้านเจ้าของตาย เกิดพศเท่าใดละแอด เกิดพศสองพันห้าร้อยสองห้าหนึ่งห้า อายุห้าสิบเอ็ดปี ก็เลยยังมาบอกสู่พี่น้องฟังมาน้องเสือหามันเป็นแนวทางวันนี้ อายุห้าสิบเอ็ดปีเกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือ ที่เป็นวันเกิดของแอดนี่แหละ งวดต่อไปนะ แต่ว่ามาฝันก่อน มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเจ้าของตาย งวดนี้มันเป็นวันที่สิบหกเลยพี่น้องมันเป็นวันที่หนึ่งเลย แต่ว่าหายขึ้นมาฝันวันนี้เลย หรือว่ามันจะมาออกก่อน ทุกปี มันจะออกอายุ พ่อสอจังสินะนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยมาเอามันบ่แม่นมันสิมาอีกแล้วบ่ก็เลยมาบอกสู่พี่น้องฟัง ว่าจะฝันว่าเจ้าของน่ะตายตายคักตายแน่เลยนะพี่น้องตายจนเขาเจ้าเมียนสิ่งเมียนของเมียนบ้านเมียนซ่องเมียนบ้านเลขที่สองแปดเจ็ด เมียนอยู่บ้านเลขที่จัน แน่ไปเห็นกระโหลงพี่น้อง แน่ไปเห็นกระโหลงกระโหลงเขาเจ้าตูดกระโหลงอันกระโหลงเย็นน่ะไหม แล้วก็เจ้าจะเอาเข้าเขาไปลงเขาไปใส่ในห้องโรงเย็นนะแม่พี่น้อง นอนอยู่ในโรงมันไม่นะก็แม่นเจ้าของ นอนอยู่ในโรงไม่ก็แม่นเจ้าของ ก็เลยคิดว่าแนวทางวันนี้ น้องเชื่อมันเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยมาเว้าสู่ฟังเลย บ้านเลขที่สองแปดเจ็ด อายุห้าสิบเอ็ดปี เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็คือสองห้าหนึ่งห้านะพี่น้อง น้องชายพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งแอดเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง ฝันเป็นตาย้านอีหลีพี่น้อง ให้หลายมันขึ้นตาตูบตาปูตื่นขึ้นมาก็ยังไห้อยู่ โอ้แม่กูตายอีหลีบ่ว่าซั่นเนาะ ถ้าแม่บ้านมาปลุก ก็เลยเออดีใจขึ้นว่าเจ้าของบ่ได้ตายก็เลยโอ้หรือว่ามันจะเป็น ร้ายกลายเป็นดีบ่ ลางเทื่อมัน แย่มาเบิดปีแล้ว ปีนี้มันอาจจะดีขึ้นก็ได้อีหยังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะลางเทื่อลางเทื่อมันจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือจากหลังมือกลายเป็นหน้ามือ มันอาจจะร้ายกลายเป็นดี แต่ลางเทื่อมันเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเลขพี่น้องว่ามีตัวใดเนี่ย เลขที่ฝันมันขึ้นให้หลายพี่น้องให้เตตาตูบตาปูเบิดฝันว่าเจ้าของตายบ่เคยฝันลักษณะนี้นี่จะเทื่อเด้อพี่น้องฝันเป็นตาย้านผู้ตูดกระตูดแนวแนวผู้ตูดกระตูดกระลงผู้ตูดเจ้าของก็นอนอยู่ในกระโลง แนวเมืองกระโลงก็แม่นเจ้าของ แนวเมืองรูปที่เขาตั้งก็แม่นเจ้าของ ผู้เมียนสิ่งเมียนของเมียนก็ตึงตังตึงตังบ่บอกนำมาคือจังเขาตายอีหลีนี่แม่พี่น้อง ก็เลยอยากมาบอกสู่พี่น้องฟัง บัดนี้อายุเท่าไหร่ก็แอดบอกไม่ดูอายุห้าสิบเอ็ดปี เกิดพศสองพันห้าร้อยหรือ สองห้าหนึ่งห้าพี่น้องเกิดพศสองห้าหนึ่งห้า มันจะไม่เลขแค่สองตัวหรือคือเลขแค่สามตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง แต่เลขระวังก็คือบ้านเลขที่สองแปดเจ็ดเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขงวดนี้ว่า มันจะออกมารูปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้พี่น้อง หลายผู้หลายคนว่าเป็นแค่เรื่องเล่าบ่มีตัวเลขคือเรื่องคืองวดก่อนนั้น ลงตัว เว้าไปซื่อๆแต่ว่าหากบ่ได้ลงตัวเลขให้ก็ขอโทษขออภัยแต่ว่ามื้อนี้ได้จะลงตัวเลขให้ว่ามีแนวโน้มแนวทางมันจะไปทางใดเรื่องขึ้นมาได้ก็เลยบอกมาเว้าสู่ฟังซะก่อนพี่น้องแก้ความฝันมันอยู่หม้องบ่อนนี่นอนนี่ล่ะ ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขครับ นี่พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะในนี่เลขนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สองเกิดพศเกิดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คือสองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนอายุก็ห้าสิบเอ็ดปีย่างห้าสิบสอง ส่วนบ้านเลขที่ <coughs> ที่มองเขาจัดการจัดงาน เตรียมการเตรียมงานกับเมียนสิ่งเมียนของออกจากบ้านก็คือบ้านเลขที่สองแปดเจ็ด ตัวไหนบ่ท่านออกแอปพี่น้องสองเจ็ดบ่ท่านออกแปดเจ็ดแปดออกไปงวดบางหัน คือหลายคนหลายคนเขาจะมาเบิ่งบ้านเลขที่เขาจะก็มีโชคมีชัยกันไปงวดบางหันนี่บ่คิดว่าสิออกบ้านเลขที่จากของงวดบางหันก็ได้ โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเฮานอนนอนแล้วก็ตื่น ตัวเลขแนวทางกับพี่น้อง เอฟ ซี สิฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รูปแบบแนวทางก็คือ เป็นพศเกิดพี่น้องพศเกิดเกิดพศเท่าใดแอดสองพันห้าร้อยสิบห้า อายุเท่าใดแอดอายุห้าสิบเอ็ดปีย่างห้าสิบสองพี่น้อง บ้านเลขที่ที่มองจัดเมียนสิ่งเมียนของในความฝันก็คือบ้านเลขที่สองแปดเจ็ด พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา หาแล้วเทื่อมันเป็นแนวทางสิฝากตอนมักกะจังเอาน้ำเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมาน หาม และคนละคน เคยฝันลักษณะนั้นนี่บ่นอพี่น้องเคยฝันลักษณะนั้นนี่ก็คอมเมนต์มาคุยกันมาได้พี่น้อง เอฟ ซี ว่ามัน มันออกอายุหรือว่ามันออกบ้านเลขที่ หรือมันออกพศ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาหาโชคหาหมานครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำแน่พี่น้อง เอฟ ซี เตือนมาใจบดีปานใดหาโชคหาหมานครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ